ดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับปีบลาสวันนี้เรามาเกม Assassin's Creed Unity เป็นภาคหลักภาคที่ 5 ของซีรีส์แล้วนะครับ โดยที่ภาคนี้เราจะได้รับเป็นพระเอกคนที่ 5 เหมือนกันนะครับ โดยคนแรกคืออัลแทร์นะครับ
Arno.
Arno คนที่ 2 คือเอซิโอนะครับ ส่วนคนที่ 3 คือคอน เนอร์
Can't I go with you, Father?
คนที่ 4 คือเคนเวย์ ฉันไปกับพ่อไม่ได้เหรอ
Courage, my boy.
กล้าหาญไว้ลูก
You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
ลูกรออยู่ตรงนี้ ฉันจะ กลับมาเมื่อเข็มนี้ขึ้นเลข 12 นะ
That's forever.
Not as long as all that.
นั่นมันเหมือนตลอดไปเลยอะไม่นานขนาด
And when I get back,
นั้นหรอก
we'll see the fireworks.
เมื่อฉันกลับมาเราจะไปดูพลุกัน
And Arno,
ก็อย่างที่ผมบอกครับเป็น
no exploring, hmm?
ภาค 5 Arno อย่าสำรวจนะรู้ไหม
Yes, Father.
ได้ครับพ่อ ก็ด้วยความที่มันเป็นภาคที่ 5 พระเอกก็เป็นคน5คนที่ 5 คนหลักอะครับ ผมจะไม่นับภาคอื่นๆ เพราะว่าเป็นภาคเสริมมากกว่า ความจริงตอนนี้มีอีกภาคหนึ่งออกครับ เป็นภาค Rogue นะครับ ตัวเอกก็คือเชนเป็น Assassin's Creed เป็น Assassin's Creed แล้วหักหลังกลายเป็น Templar นะครับ โดยมีความเกี่ยวข้องกับเคนเวย์นะครับ อยู่ในช่วงยุคระหว่างภาค 3 กับ 4 นะครับ เอ้ย มีเด็กผู้หญิง แววตาของ Arno ช่างใสปิ๊ง ก็ Arno เป็นพระเอกคนที่ 5 นะครับ มาช่วงในยุคของ ในช่วงของสมัครฝรั่งเศสนะครับ ปฏิวัติฝรั่งเศส โดยที่ตอนนี้เราน่าอยู่ในวังแวร์ซายนะครับ เธอได้นั่งตรงนั้นตลอดเลยเหรอ ผู้หญิงเรียก อ๋อ เราเดินวิ่งได้แล้วนะครับ อ๋อ กดนี่ก้มนี่เอง เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ตามเข้าไปนะครับ เขาบอกตามไปครับ โอเค ฉากสวยงาม แสงเงารายละเอียด เป็นเกมที่ นำเสนอกราฟิกจริงๆ โอ้ย โอ้ย หมูหก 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 เอ้ย หนีแป๊บ การหยุดเขา
Quickly, quickly.
ได้รอตรงนี้จนกว่าการจะกลับมา มีคนบ่นครับ มาตามผู้หญิงคนนั้นไปครับ เธอเป็นใคร เธอสนใจเราเหรอ ตามมาถึงสวนแห่งหนึ่ง ว้าว ฉาก กระตุกไหมเนี่ย เล็กน้อย เล็กน้อย อย่าถือกันเลยนะ ครับ
Bet you can't steal one.
ขโมย ฉันว่าเธอขโมยไม่ได้หรอก เราเป็น assassin นะ มันดูถูกกันเกินไปแล้ว
Put that back!
เอ้า โจร เก็บมันกลับเลยนี้
You now.
หนีแป๊บ
Put that away now.
เราพลิ้วอยู่แล้วสาย assassin ฟับเข้าบ้าน
Do you know what the penalty is for stealing?
นั่นน่าจะเป็นเงาสุดท้ายที่ศัตรูเห็นแล้วศัตรูจะสำรวจมั้งครับ ดูครับ มีเครื่องหมายตกใจอยู่บนหัวเหมือนเกม Metal Gear Solid เลย
What happened?
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Damn it! The hell's going on?
ฉากสวยงาม บ้าเอ้ย เขาไปไหนเนี่ย
These are for His Royal Highness,
เป็นเงาครับเงา
not the likes of you.
โอเค ไปแล้ว ได้เวลาออกวิ่ง ไปที่นั่น
I want to talk to you right bloody now.
ไม่สน ไม่ สน ฉันอยากคุยกับเธอ
Through here.
มาที่นี้เร็ว โอ้โห วิ่งมาแล้วครับ จับแขนเราไว้ด้วย
Did you see their faces when we stole those apples?
เธอเห็นหน้าพวกเขาไหมเวลาเราขโมยแอปเปิลน่ะ
I'm Arno.
Elise.
<laughs> ผม Arno เอลิส
I'm here with my father.
So am I.
ผมมากับพ่อน่ะ
He has important business with the king.
ฉันก็เหมือนกัน เขาคงมีธุระสำคัญกับกษัตริย์น่ะ
What should we do now?
กษัตริย์นี่ก็น่าจะเป็นพระเจ้าหลุยนะครับ เราควรจะ
Listen. Don't worry, they'll never think to look for us in here.
ฟังสิ ไม่ต้องห่วงหรอก เขาคงไม่ได้มาดูเราในนี้หรอก
It was my fault. I'm the one who took the apple.
มันเป็นความผิดผมอะครับ ผมเป็นคนเอาแอปเปิลไป เอง
Let's see where they're going.
ไม่มีใครสน ไปดูว่าเขาไปไหนกัน ไปดูมีเหตุอะไรเกิดขึ้น โอ๊ย มุม กล้องไม่เปลี่ยน
Hurry, something's happened.
มาเร็ว มีบางอย่างเกิดขึ้น ตามไปครับ มีอะไรเกิดขึ้น
They're getting away.
แสงเงา แล้วดูเงาผมเรา สวยสวยวิ้ง
They're getting away.
มาแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาคนมุงเพียบเลย
Elise.
ฮะ
Father?
นาฬิกา
Come here, child, now.
พ่อ นาฬิกาหยุด เป็นลางไม่ดีแล้วสิ
Father?
พ่อ โอเค ได้เวลาเกิดดูเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น พ่อเราเป็นไร โอ้ พ่อเราโดนฆ่าเรียบร้อย โดนสังหารเรียบร้อยครับ ถึงกับทำนาฬิกาหล่นอะไรทีเดียว ดูแววตาของ Arno สิครับ เด็กไม่กี่ขวบเสียชีวิต พ่อเสียชีวิตไปแล้ว ไปถอยไปหน่อยนะเด็กน้อย มาดูแววตานี่เราไม่เชื่อใจใครแล้วครับ พ่อตายอยู่ตรงหน้า ด้วยฝีมือการฆาตกรรม ดูแววตาของ Arno ให้ดีๆนะครับ
Arno.
Arno
Arno.
Arno
Look at me.
ดูฉันสิ ใครอะ ฮะ ใครวะ อ๋อ อยู่เอลิส น่าจะเป็นพ่อเอลิสหรือเปล่าครับ นาฬิกาเข็มกระดิกด้วย มันหยุดเดินแล้วสินะ เหมือนชีวิตของพ่อครับ เราจะมาดูต่อไปกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น กำลังไปได้สวยกันเลยทีเดียว ผมว่าน่าจะเป็นมุกของ Assassin ที่ชอบไปเล่นตอนเด็กแล้วก็ไปเล่นตอนโตอีกทีครับ ตอนวัยรุ่น District เขต 13 ปีต่อมา เป็นตั้งแต่ SEO Corner เลยครับ ให้เล่นตอนวัยเด็ก เอ้ย โอ้โห ชนะการ์ดดีๆไม่ได้ ยังมาขโมยอีกจะบ้าเอ้ย ว่าใจเย็นก่อนวิกเตอร์
Calm down, Victor. I've only come for my watch.
ฉัน แค่มาเอานาฬิกาของฉัน
It's my watch.
นาฬิกาของ ฉันฉันชนะมันอย่างใสสะอาด
I want it fairly. Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world.
นั่นมัน โลกนะฉันเห็นด้วย กับนายแต่นี่มันฝรั่งเศสนะ
This is France.
นายตายแน่
You're a dead man.
โอ้
Oh, step lightly there.
เอ้ย ระวังให้เธอนายอาจจะทำตัวเองบาดเจ็บ
You'll hurt yourself.
โอ้ยแรงเยอะจริงหนีแป๊บ โอ้ยโดนตัดขา โอ้นาฬิกาล่วงแล้ว หยิบไปเฉย โหดูแววตา เอ้ยฉันเพิ่งได้คุยกับ
Just had a nice chat with your brother.
พี่ชายนายอะ ฮิวโก้
Hugo, fetch the marshals.
ไปที่มาเชลเอ้ยเดี๋ยวก่อน
Hold on a minute.
บ้าเอ้ยจีอาร์ หลบทางนะครับ คนเยอะจริงวันนี้คนเยอะคนเยอะโอ้หลบทางหน่อย โอ้หลบแป๊บหลบแป๊บขอโทษครับขอโทษครับกด
Sorry.
B ค้างเพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางปุ๊บแล้วก็กดสไลด์ กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอย่าง หล่อ
Pardon, madam.
ขอโทษนะครับมาดาม สไลด์ลั่นใต้ เนียบจริงๆโอ้ ได้โปรดครับ
Gentlemen, please, we can come to an understanding.
คุณต้องเข้าใจผมหน่อย วิ่งไปไหนวิ่ง
Please, excuse him, he's not housebroken.
ขอโทษครับเขาบ้านเขาพังครับ <laughs> กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางยังรออีกแล้ว เราจับเขาได้ไหมเอานาฬิกาเรามาเราเอานาฬิกาเขาคืนมา เราเอานาฬิกาจับได้แล้วครับ โอ้ย หัวหน้าช่างตีเหล็กอย่างนาย
Thick-headed blacksmith like you probably can't even read a watch.
คงอ่านนาฬิกาไม่เป็นหรอกนะ มานี่เลยแล้วพูดโอ้ไม่
No.
หนีแล้วเราวิ่งสไตล์ assassin นะครับ ขอโทษนะครับหนีแป๊บหยุดเขาเดี๋ยวนี้โจร
Keeping up? Shall I call a break?
ฟ้าบกระโดด โอ้โหยิงได้ยิงใหญ่ ยิงได้ยิงใหญ่หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว ฟัง เข้าได้ไหม โอ้ จะรอดไหมเนี่ย อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ก่อนยังหาเราไม่เจอนะครับ ยังสงสัยอยู่โอ้มีจุดเขียวๆขึ้นตรงนู้นแปลว่าเราต้องไปตรงนู้นสินะ หายไปยังไปแล้ว ไปแล้วเนาะไปแล้วโอ้โห เดินไปเดินไป ชุดแดง ถ้าออกไปนี่โดนชัวร์ครับ ไปได้แล้วไปได้แล้วไปแป๊บมา เราไปอีกทางดีกว่า มันจะไม่เห็นเราไปแล้ว ปีนตึกสไตล์ assassin สไตล์ assassin ต้องปีนตึกครับภาคนี้ ได้รับการปีนตึกที่สวยงามจาก Free Runner ท่าดูดีมากเลยทีเดียว ปึ๊บกระโดดข้ามไป ปึ๊บสวยงามปีนตึกปีนตึกเราชอบปีนตึกครับ ได้เวลาไปแล้วโอ้ยลงตึก ลงตึกลงตึกสวยงาม กระโดดพลิ้วมากภาคนี้ เราถึงแล้วนะครับจุดหมายข้างหน้า เข้าที่นี่เลยทีเดียว แล้วนั่นคุณ จะไปไหนล่ะ
And where in God's name have you been?
ครับ เอ้ย เจอตัวแล้วไอ้บ้าเอ้
Got you now, you little shit!
ย มันเป็นความ เข้าใจผิดเล็กน้อยครับไม่มี
Just a little misunderstanding. Nothing to... Your master's harboring a common criminal.
ท่าน ครับวันนี้ มันโจรนะครับ มันบุกบ้านผมกลางวันแสกๆแล้วก็
In broad daylight, he broke into my home and stole my watch.
ขโมยนาฬิกาครับ โอ้งั้นเหรอ
Did he indeed? Well, I'm sure the Marshalsea would be more than willing to sort this out.
ฉันว่ามาชลี่ต้อง จัดการเรื่อง นี้ได้แน่นอน
Sort what out, Olivier?
จัดการเรื่องอะไรเหรอโอลิเวีย
A
มันเป็นเรื่อง
most serious accusation against your ward, sir.
ซับ ซ้อน นะครับ ท่าน เขา ปล้นผมครับ
He robbed me.
อะไรนะ จริงเหรอพิไซ
Of what, precisely? Wait for me in my library.
รอฉันที่ห้องสมุดนะ Arno ได้ครับท่าน เรารอดแล้วสินะ นี่คือน่าจะเป็นพ่อของเอลิสที่ดูแลเรานะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นรูปของเอลิสตอน อย่าดูฉันอย่าง
Don't give me that look.
นั้น วิกเตอร์ โกงฉันเวลา
Victor cheats when he plays Pharaoh.
ฉันเล่นวาโลทุก คนก็รู้
Everyone knows it.
Arno
Arno,
คุยกับใคร เนี่ย
who are you talking to?
ไม่ครับท่าน
No one, monsieur.
You'll be happy to learn I persuaded Olivier to leave off calling the Marshalsea.
นายคง happy ที่ ฉันไล่โอ ลิเวียที่จะเรียกมาเชอรี่อีกแล้ว
Again.
Je vous remercie, monsieur.
ขอบคุณ ครับ
What is this?
นี่ครั้งที่เท่าไหร่ แล้วครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 หรือไม่
The sixth time? The seventh?
ก็อาจจะเป็นงานอดิเรกใหม่ของนายเพื่อให้สุขภาพ
Perhaps a new hobby might be better for your health.
ดีนะ
Well, I find playing cards affords many opportunities for fresh air and exercise.
ใช่ผม ว่าการเล่นการ์ดเนี่ยทำให้ผมสูด อากาศบริสุทธิ์และได้ออกกำลังกาย
We'll talk about this later.
เราจะคุยอย่างนี้ทีหลัง ฉันมีธุระใน
I have business in town and must collect Elise before I can attend to it.
เมือง ฉันต้องไปหาเก็บหาอลิสอะอ ลิสอยู่นี่เหรอ
Elise is here.
Only for the night.
แค่ 1 คืนอ่ะเธอจะกลับ
She returns to Paris first thing tomorrow.
ปารีสนอนพรุ่งนี้
She'll need an escort, won't she, with you so preoccupied?
เธอ คงจะ อยากพบเจอครับ
One of you running amok is quite enough.
ถ้าว่ามันก็มากพอแล้วนะ
Remain here and see if Olivier has any chores for you.
อยู่ที่ นี่ถ้าโอลิ เวอร์นี่อะไร
Sure he does.
ได้ครับท่าน อะไร นะ
What was that?
Give my regards to Elise.
ให้ คำแนะนำอลิสให้ผมด้วย โอเคครับ จบกับ Memory Sequence 1 แล้วนะครับ เป็นการปฐมบทที่ค่อนข้างโชว์กราฟิกมากมาย แล้วก็สวยงามนะครับ สมแล้วที่เป็น Ubisoft กับค่ายนี้ ถึงแม้หลายค่ายจะบอกว่ามันโดน downgrade ก็อาจจะจริงนะครับ แต่ว่าผมว่าเป็นเกมที่ดีเลยทีเดียว แล้วโปรดเจอกันใหม่ใน part หน้า โปรดติดตามกดไลค์และ Subscribe วันนี้สวัสดีครับ